เข้าไปเลยแม่ เข้าไปเลย
ยังโตโตมันบ่เจทานะ
นี่ครับ รองเท้าใหม่ก็เอาเข้าไปตังในละกั๋วหาย นี่
ก็กั๋วหายหมดแล้วนี่
นี่ อ้าว
เออ บอกว่าอันน่ะกั๋วหาย
อ้าว นี่ก็ยายเหมือนกั๋น นี่ก็ 60 ปลายเหมือนกั๋น 60 ปลายกับ 73 จ้วยกั๋น เอ้า
วัยรุ่นทั้งนั้นน่ะ
วัยรุ่นทั้งนั้น เอาห่มผ้า นี่ ผ้าห่มใหม่ วันนี้อุ่นครับ
วันนี้อุ่นแน่
วันนี้อุ่นแน่ เดี๋ยวดีเจก็จะกลับแล้วเด้อ
ตามได้ไข่
อ๋อ มีต๋ามเตียนด้วยนะครับ บ่าเดี่ยวนี้หลักๆ ตี้เฮาหันนี่ขาดนี่คือระบบไฟเนาะ
ไฟ
ไฟเตียนไฟฉายนะครับเนาะ เออ ไฟเตียนไฟฉาย เออ เปิ้นจุดของเปิ้นได้ครับนั่น นี่ครับ เปิ้นมีไฟ มีวิทยุฟังดีเจด้วยเนาะ
เออ ฟัง
ปัดตะตะตะ
เอาอันนี้ เอา
เอาละ ไปห่มหื้อกั๋นละ เอา สองเฒ่า นี่ครับ
เอากึ่งเอาก็ได้
วันนี้ขอบคุณกู้คู่กู้คนนะครับเนาะ จ้วยกั๋นเนาะ
ผ้ามาห่มเบอร์ละน้องได้ถ่ายผ้าเบอร์อีกกำเนิด
เออ
แบบนี้กันห่ม
เอา โต โต ก้นหลวง เออ
ตัวกึ่งก็ได้น้องนี่
ครับ ครับ
เออ คนตัวน้อย
โอเค
ถ่ายรูปแล้วล่ะ